วันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะชวนคุณผู้ชมตามกันเมื่อสักครู่กระทรวงกลาโหมไปต่อกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ วันนี้ทางคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวหรือว่านบข.พิจารณาไฟเขียวแล้วค่ะ เดินหน้าโครงการปุ๋ยคนละครึ่งตามเป้าหมายโครงการนี้คือรัฐบาลอยากช่วยบรรเทาความเดือดร้อน ลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในปีการผลิต 2567 นะคะ รวมๆแล้วตามงบที่ตั้งไว้กับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งจะใช้งบประมาณ 30,000 ล้านบาท วันนี้จะชวนคุณผู้ชมประเมินว่าถ้าไปต่อคือวันนี้ผ่านแล้วอีกหนึ่งด่านเดี๋ยวด่านต่อไปไปที่ครม.ถ้าไปต่อใครได้ใครเสียดูรายละเอียดโครงการกันก่อนนะคะ ไปทีละสเต็ปค่ะ รายละเอียดโครงการนี้ต้องบอกว่านี่เป็นโครงการที่คลอดออกมาจากคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ ด้านการผลิต ซึ่งกรรมการชุดนี้ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั่งหัวโต๊ะเป็นประธานค่ะ ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะเป็นโครงการบรรเทาความเดือดร้อน สร้างความเข้มแข็งจากการมีส่วนร่วมของเกษตรกรในพื้นที่ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องช่วยเหลือเกษตรกรคนที่ปลูกข้าวให้ดำรงชีพอยู่ได้ ทีนี้มาดูรายละเอียดโครงการนะคะ ปุ๋ยคนละครึ่งก็ง่ายๆเลยค่ะ พอคำว่าคนละครึ่งรัฐจ่ายครึ่ง เกษตรกรชาวนาจ่ายอีกครึ่งค่าปุ๋ยเท่านั้นนะคะ สนับสนุนค่าปุ๋ยในอัตราไร่ละ 50 กิโลกรัม ครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่ 50 คูณ 20 แปลว่า 1 ครัวเรือนไม่เกิน 1,000 กิโลกรัม สนับสนุนให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่จะปลูกข้าวในปีการผลิต 2567/68 แต่ค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่เกษตรกรทั่วไปนะคะ จะต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ยอดรวมประมาณ 4,600,000 ครัวเรือนค่ะ
แน่นอนค่ะในจำนวน 4,600,000 ครัวเรือนเนี่ยเราก็จะแยกออกเป็นกลุ่มๆให้คุณผู้ชมเห็นภาพที่ชัดเจนนะคะกลุ่มแรกเกษตรกรที่ปลูกข้าวทั่วไป 4,480,000 ครัวเรือนใช้ปุ๋ยสูตรที่มีความเหมาะสมกับการปลูกข้าวค่ะส่วนกลุ่มที่2เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มผู้ปลูกข้าวอินทรีย์ประมาณ 0.20 ล้านครัวเรือน
ประมาณสัก 200,000 ครัวเรือน
ค่ะซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชนิดน้ำและชนิดเม็ดนะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับบัญชีนวัตกรรมด้วยก็คือต้องเหมาะสมในแต่ละพื้นที่ที่จะมีการนำมาใช้กับการปลูกข้าวอินทรีย์กรอบวงเงินอยู่ที่ 33,530 ล้านบาทโดยใช้จ่ายจากเงินทุนของธกส.ค่ะและวันนี้นะคะทางคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบข.
มีการพิจารณาแล้วค่ะ แล้วก็เคาะให้ผ่าน ขั้นตอนหลังจากนี้ก็จะมีการนำรายละเอียดเสนอคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในโครงการแล้วก็พิจารณาเรื่องของการจัดสรรงบประมาณต่อไปค่ะ
งบก็ไม่น้อยค่ะประมาณ 30,000 ล้านบาทนะคะดังนั้นอยากจะฟังเสียงหลายๆส่วน
ค่ะ
วันนี้ทีมข่าวพลเมืองในพื้นที่ภาคเหนือนะคะก็เลยไปคุยกับคุณบุญยืนวงสงวนค่ะท่านเป็นนักพัฒนาองค์กรพัฒนาเอกชนจังหวัดพิจิตรทำงานคลุกคลีกับชาวนาในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางมองว่าด้วยนโยบายปุ๋ยคนละครึ่งถ้าคลอดออกมาจริงคุณบุญยืนบอกว่าเห็นด้วยแต่กังวลเรื่องสูตร
ค่ะ
เพราะเขาจำกัดใช้ได้แค่13สูตรอันนี้เป็นกระแสข่าวนะอาจจะ14ก็ได้แต่เบื้องต้นคลอดออกมาบอกใช้ได้แค่13สูตรนะคะแล้วคำนวณการช่วยเหลือครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่อย่างที่ดิฉันเล่าไปคุณบุญยืนบอกกังวลค่ะเพราะชาวนาในพื้นที่ภาคกลางทำนามากกว่า20ไร่แน่ๆรูปแบบการทำนาในแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันในภูมิภาคค่ะ
ค่ะ
โดยหลักเราเห็นด้วยว่าเพียงแต่ว่า ไอ้กรอบคิด10 ไร่ได้ละ1,000 บาทเนี่ย คำโจทย์ก็คือว่าเขาคำนวณจาก มีหลักการในการคิดได้คำนวณต้นทุนเหล่านี้มันมาจากที่มาที่ไปอย่างไร เพราะว่าค่าใช้จ่ายการทำนาของในการใช้ปุ๋ยเนี่ย มันจะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันมาก เพราะว่า มันมีชาวนาจำนวนหนึ่งที่ ทำนาซึ่งอันนี้อาจจะภาคอื่นอาจจะมีเยอะที่ไม่ถึง20 ไร่นะ แต่ถ้ากรณีพื้นที่ชาวนาภาคกลางเหนือล่างกลางเนี่ยส่วนใหญ่ทำมากกว่า20 ไร่ นะครับ ดังนั้นก็ ไม่แน่ใจว่าเขาหลักคิดใน20 ไร่เนี่ย มันจะไปช่วยลดต้นทุนได้สักเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่การทำนาจริงๆของเกษตรกร
แน่นอนคุณบุญยืนมองว่าเรื่องของปุ๋ยเนี่ยถ้าเกิดว่าช่วยอาจจะช่วยไม่ได้มากนักนะคะสำหรับกลุ่มเกษตรกรแต่นอกจากเรื่องปุ๋ยที่จะมาช่วยให้เกษตรกรสามารถเดินหน้าแล้วก็สามารถยืนได้เนี่ยทางคุณบุญยืนก็มีการเสนอว่ารัฐบาลน่าจะสนับสนุนเรื่องของน้ำ
ค่ะ
และพื้นที่การเพาะปลูกควบคู่กันไปด้วยนะคะแต่อีกมุมหนึ่งก็มีการเห็นต่างค่ะโดยทางมูลนิธิชีววิถีเขามองว่าโครงการนี้ไม่เหมาะสมที่จะเดินหน้าเห็นบอกว่ามี5เหตุผลด้วยกัน
ลองมาไล่ดู 5 เหตุผลของไบโอไทยหรือว่ามูลนิธิชีววิถีนะคะ 1. ทางไบโอไทยบอกการอุดหนุนปุ๋ยเคมีไม่สมควรอุดหนุนอีกแล้วเพราะโดยภาพรวมประเทศไทยใช้ปุ๋ยเกินจำเป็นไปกว่า35%แล้วค่ะจากการศึกษาของนักวิจัยระหว่างประเทศหลายมหาวิทยาลัยพูดตรงกัน ข้อที่ 2 การอุดหนุนปุ๋ยเคมีมีเงินภาษีของรัฐไหลไปเข้าบริษัทปุ๋ยเคมีและไม่ได้ทำให้เกิดนวัตกรรมใดๆเพื่อทำให้ชาวนาแข่งขันได้ แตกต่างจากประเทศเวียดนาม คือไทยกับเวียดนามนี่แข่งกันอยู่ ว่าใครจะขึ้นอันดับ2ของตลาดข้าว
ค่ะ อืม
ทางไบโอไทยบอกเวียดนามเขาเคยทำโครงการ3ลด3เพิ่ม3ลด3เพิ่มคือลดการใช้ปุ๋ยเคมี ลดการใช้สารเคมีทางการเกษตร และลดการใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวต่อไร่ เวียดนามทำมาเมื่อทศวรรษก่อนนะคะแล้วประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี
อืม
นอกเหนือจากนี้รัฐบาลเวียดนามยังต่อยอดประกาศลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงอีกแต่ผลผลิตต่อไร่เอามากกว่าไทยถึง2เท่า ข้อที่3ค่ะ ทางไบโอไทยบอกหากอุดหนุนชาวนาควรหันมาอุดหนุนในรูปแบบต่างๆสำหรับชาวนาที่ทำการเกษตรเชิงนิเวศ ส่งเสริมสนับสนุนการใช้ปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยหมัก หรือใช้การสนับสนุนให้ชาวนาเปลี่ยนแปลงที่นาไปปลูกผักปลูกผลไม้เมืองร้อน
ค่ะ
อาจจะตอบโจทย์และสร้างระบบการเกษตรที่ยั่งยืนมากกว่าค่ะ
นอกจากนี้ยังมองว่า น่าจะเป็นปัญหาที่เกิดตามมานะคะโดยเฉพาะการจำกัดเรื่องของสูตรปุ๋ยรูปแบบปุ๋ยและวิธีการใช้ปุ๋ยเพื่อให้มีการตรวจสอบได้แต่ในมุมกลับกันก็มองว่าอาจจะเป็นช่องทางที่ทำให้เกิดการทุจริตจากการวิ่งเต้นขายปุ๋ยที่มีวงเงินในตลาดปุ๋ยกว่า 60,000 ล้านบาทและเหตุผลสุดท้ายค่ะการอุดหนุนเฉพาะชาวนาสร้างคำถามตามมานะคะว่าแล้วเกษตรกรกลุ่มอื่นๆทำไมถึงไม่ได้รับการสนับสนุนค่ะ
ค่ะ เพราะว่างบมาจากทุนธกส.
ค่ะ
ก็อาจจะต้องครอบคลุมเกษตรกรอื่นๆหรือไม่นี่ก็เป็นคำถามนะคะวันนี้ดิฉันคุยกับคุณวิทูลเลี่ยนจำรูนเพิ่มเติมค่ะขยายความจาก5เหตุผลเมื่อสักครู่ที่เราสองคนเล่ากันไปคุณวิทูลตั้งข้อสังเกตว่าถ้าปล่อยให้โครงการนี้ผ่านไปมันเหมือนกับว่ารัฐบาลนำโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อาจจะกำลังใช้งบช่วยให้ผู้ประกอบการที่ขายปุ๋ยได้มีโอกาสเลาะโละสต็อกนะคะมากกว่าช่วยให้เกษตรกรได้ประโยชน์ค่ะ
ที่จริง concern ใหญ่สุดของไบโอไทยเนี่ยก็คือว่า งานศึกษานะครับทั้งที่เมืองไทยแล้วก็ที่นักวิชาการต่างประเทศศึกษาการใช้ปุ๋ยเคมีในประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะยิ่งในนาข้าวเนี่ยเขาพบว่า เราใช้ปุ๋ยมากเกินไปอยู่แล้วนะครับคือปัจจุบันเนี่ย พื้นที่เกษตรในประเทศไทยโดยเฉพาะนาข้าวเนี่ยมีการใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ย มากกว่าความจำเป็นเนี่ยประมาณ 35% นะครับ หมายว่าเราสามารถที่จะลดการใช้ปุ๋ยเคมีลง 35% โดยยังคงรักษาผลผลิตข้าวในระดับที่เราผลิตได้นะครับอันนี้คือเป็นปัญหาใหญ่มากๆเลย เพราะฉะนั้นการที่อยู่ๆรัฐเอาเงิน 30,000 ล้านบาทโดยประมาณเนี่ยนะครับมา สนับสนุนราคาปุ๋ยนะครับให้ชาวนาเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้เป็นการก็เรียกว่าช่วยชาวนาเลยนะครับแต่จะทำให้ปัญหานี้แย่ลงมากขึ้นครับ
คือมองในภาพรวมคุณวิทูลท่านมองว่าวันนี้นโยบายที่เกี่ยวเนื่องกับภาคการเกษตรของประเทศไทยดูเหมือนว่ารัฐบาลจะหลงทางหรือเปล่าในช่วง 8-9 เดือนที่ผ่านมานะคะในขณะที่ภาพใหญ่ระดับโลกเนี่ยเขาต้องการผลผลิตที่ลดการใช้สารเคมี
ค่ะ อืม
ตลาดโลกสนใจซื้อสินค้าที่ปลอดภัย
ค่ะ
แต่ว่านโยบายที่เราเห็นในภาคการเกษตรดูเหมือนจะเป็นการให้เปล่า เน้นการผลิตแบบเยอะๆในเชิงปริมาณใช้สารเคมี แถมคุณวิทูลบอกจริงๆควรมีงบวิจัยพัฒนาสายพันธุ์ แต่แบบมันน้อยมากนะคะ แล้วก็ไม่มีนโยบายสนับสนุนเกษตรกรเปลี่ยนผ่านมาทำการเกษตรปลอดภัย อันนี้คงเป็นเรื่องที่เครือข่ายหลายๆเครือข่ายกำลังตั้งข้อสังเกตกับรัฐบาลค่ะ
ค่ะมีความเห็นจากอีกฝากฝั่งหนึ่งนะคะซึ่งก็ไม่เห็นด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็คือเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ในพื้นที่ภาคอีสานกลุ่มนี้เขามีความตั้งใจนะคะที่จะลดการใช้เคมีสารเคมีในการเกษตรรวมถึงปุ๋ยเคมีก็ไม่เห็นด้วยเช่นเดียวกันกับการเดินหน้าโครงการนี้นะคะเพราะว่ามองว่าโครงการปุ๋ยคนละครึ่งอาจจะทำให้ระบบอาหารไทยขาดความยั่งยืนค่ะ
สำหรับพี่นี่พี่เป็นคนเฮ็ดข้าวอีหลี แล้วก็พี่พยายามจะลดปุ๋ยเคมี จนมีบางแปลงที่พี่สามารถเฮ็ดอินทรีย์แล้วก็สำหรับที่จะขายเป็นข้าวสารให้สำหรับลูกค้าประจำของที่บริโภคเนาะ เฮาอั่นพี่ว่าเฮาน่าจะเอาเงินตรงนี้มาส่งเสริมประชาชนเฮ็ดจั่งใดจั่งสิให้ชาวนาของเฮานั้นลดต้นทุนลง ลดการใช้สารเคมี ลดการเพิงนายทุน
แต่ว่ากระบวนการลงปุ๋ยชุมชน ของเฮาเนี่ยมันแก้ปัญหาตรงนี้ได้และมีความยั่งยืน เงินตรงนี้ครึ่งหนึ่งเนี่ยควรจะมาสมทบ ในส่วนที่เกษตรกรเฮาบ่มีและเฮาต้องซื้อในพื้นที่เฮาแทนที่จะไปซื้อปุ๋ยข้างนอกนะคะ นอกเหนือจากโรงปุ๋ยเนี่ยการเฮ็ดปุ๋ยการซื้อปุ๋ยต่างๆนี่ มันเป็นแค่ปัจจัยการผลิตนะคะ มันเป็นห่วงโซ่ห่วงหนึ่งเท่านั้น แต่หัวใจหรือองค์ประกอบร่วมของงานด้านนี้ก็คือระบบ
จริงๆดิฉันเช็คข้อมูลเพิ่มเติมหลายหลายด้านเลยนะคะคุณผู้ชมทั้งนักวิชาการด้านเกษตรแล้วก็ด้านเศรษฐกิจเขาบอกจริงๆตอนนี้ตลาดปุ๋ยราคาไม่แพงเลยค่ะ
ค่ะ อืม
ดังนั้นมันก็เลยมีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้อาจจะมีผู้ประกอบการบางส่วนที่ไปกว้านซื้อปุ๋ย
อ
แล้วอยากที่จะโละสืต็อกในช่วงนี้ไหมอันนี้ก็เป็นคำถามเหมือนกันนะคะเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้ปุ๋ยแพงแต่ช่วงนี้ปุ๋ยถูกแต่มาตรการดันคลอดช่วงปุ๋ยถูกเลยล่ะค่ะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมว่าวันนี้ภาคการเกษตรไทยอยู่ในความท้าทายอย่างมากหลายด้านทั้งเรื่องราคาเรื่องผลผลิตและความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทั้งหมดนี้คุณสุเมธปานจำลองค่ะเป็นเครือข่ายเกษตรกรรมทางเลือกภาคอีสานมองว่ารัฐบาลเองยังไม่มีมาตรการรองรับภาคการเกษตรเพื่อความยั่งยืนอย่างเป็นระบบค่ะ
ม ค่ะ ใช่
จริงๆเรา ได้เลยป้ายนี้มานานแล้วว่า สังคมไทยประเทศไทยก็ประกาศว่าเราต้องช่วยกันหยุดเรื่องการใช้สารเคมี ปุ๋ยเคมีก็อาจจะเป็นธาตุอาหารอาจจะมองว่ามันไม่เป็นอันตรายสำหรับ การบริโภคมากนักแต่ว่าสิ่งที่มันทำลายสิ่งแวดล้อมก็คือว่า ถ้าคุณใช้ปุ๋ยเคมีมันคือเอาธาตุอาหารไปให้กับข้าวแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นที่เราพูดถึงเรื่องการ รองรับการปรับตัวการเปลี่ยนแปลงสภาวะอากาศที่เราเกิดขึ้นเนี่ย ปุ๋ยเคมีก็จะทำหน้าที่การเติมธาตุอาหารแต่มันไม่ได้เติมความหลากหลายของพืชไม่ได้เติมความหลากหลายของอินทรีย์วัตถุเข้าไปในดินนะครับ เพราะฉะนั้นการถ้าพูดถึงหลักการว่าปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยเคมีที่จะเอามาแจกจ่ายเนี่ย อันนี้เนี่ย มันลดต้นทุนชาวบ้านที่มีการใช้อยู่แต่ถามว่าโครงการนี้ใครได้ประโยชน์ คนรับ